สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ อุทยาน ประวัติศาสตร์ ภูพระบาทนะคะ อันนี้เป็น ป้ายของกรมศิลปากรนะคะที่แนะนำ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ว่าที่อุทยานประวัติศาสตร์นะฮะภูพระบาทเนี่ยมีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างบนสุดนั่นก็จะเป็น ผาเสด็จนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ มี เพิงหินนกกระทาถ้ำวัวถ้ำคนถ้ำฤาษีแต่ละจุดนี่เดินไปไกลเลยนะคะเนี่ย นะคะ250 เมตรมั่ง200 เมตรมั่ง60 เมตรมั่ง นะคะอันนี้เป็น คอกม้าท้าวบารสนะคะคอกม้าน้อย วัดพระบาทบัวบกต้องขึ้นไปอีกเนาะ นะ โนนสาวเอ เพิงหินด่านใหญ่ นะ ถ้ำเกิ้งหรือถ้ำกวางนะคะพระบาทหลังเต่า โอเคค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนางบานางอุสาเนาะ หอนางอุสา กู่นางอุสา แล้วก็ ถ้ำพระ นะ วัดพ่อตา หีบศพนางอุสา อะไรอีก อันก็จะมีป้อมนะจุดตรวจบัตร ป้อมจำหน่ายบัตรศูนย์บริการนักท่องเที่ยวโอ้เยอะเลยค่ะ ป้อมยามรักษาความปลอดภัยลานจอดรถนะคะ มาทางนี้ก็จะนี่ไง ถ้ำพระเสี่ยง เจดีย์ร้าง ถ้ำปอปาถ้ำ ดินเพียงนะคะ หน้าที่เยอะมากค่ะแต่ละจุดก็ใครจะเที่ยว นะมาเที่ยวนะก็ต้อง มาดูที่แผนผังนี้ก่อนว่าจะไปทางไหน นะคะ ก็จะมี นะโขดหินธรรมชาตินะคะ เกิดคือธรรมชาติคือร่มรื่นมากนะมีป่า นะป่าธรรมชาตินะคะแล้วก็มีโขดหิน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถ กว้างขวางนะสะดวกสบายนะคะ เพราะนั้นใครมาเที่ยวก็เชิญนะคะ ห้องน้ำไว้บริการนะคะร้านค้านะคะ เราคนต่างจังหวัดนะคะ จะมาก็ สามารถมาชมได้นะคะ เขาจะปิด อยู่ประมาณถ้าทำการของราชการก็ประมาณ 4:30นะคะเขาปิด นะ แต่ถ้าเราเข้ามาแล้วก็สามารถจะ เลทได้นะ 4-5 โมงอะไรเงี้ยก็สามารถ จะออกได้อยู่นะคะ แต่ตอนเข้ามาก็ไม่เกิน 4:30เนาะ เพราะฉะนั้นใครจะมาเที่ยวนะคะก็เชิญนะคะ จะมีห้องแสดงนิทรรศการนะคะ ต่างๆนะคะ วันนี้พอดีมาค่ำแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาไปชม เท่าไหร่ นะแต่ชอบวิวตรงนี้ก็โอ้ สวยแล้วค่ะได้มาชมวิวตรงนี้ก็น่าชมแล้วค่ะสถานที่ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นนะคะ สนามหญ้านะคะ มีทางเดินไปจุดต่างๆนะคะตามแผนภูมิที่เขา ได้จัดแสดงไว้ของกรมศิลปากรนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจ จะมาเที่ยวก็มานะคะมีเวลามาว่างๆนะคะ นี่เอาบริเวณแค่ตรงที่จอดรถนะคะสำหรับใคร สนใจนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ พระพุทธบาทของอำเภอบ้านผือนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะ